ก็สวัสดีครับนักเรียนเราก็กลับมาพบกันในวิชาภาษาอัหรับของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่นึ่นะครับเป็นคาบเรียนที่7แล้วครับครูก็เน้นย้ํากับนักเรียนว่านักเรียนจะต้องเข้าไปเช็คชื่อตั้งแต่คาบที่หนึ่งนะครับเช็คให้เรียบร้อยว่าเราเรียนผ่านซูมหรือเรเรียนผ่านยูทูบ นะครับแล้วก็ส่งมาให้ครูคาบที่2ก็ทําอย่างนี้เช็คชื่อนักเรียนแล้วก็เรียนผ่านอะไรแล้วก็ส่งมาคาบที่3ก็เช่นกัน4ก็เหมือนกันฮนะจนกระทั่ง,งครบหกขัแล้วต่อมาเดยวครูก็จะส่งับลิงก์อันนี้ในคาบเรียนที่7นี้ให้กับนักเรียนนักเรียนก็เช็คชื่อนักเรียนและในคาบที่7ก็จะมีบททดสอบของนักเรียนนะครับที่นักเรียนจะไปทําหลังจากที่เช็คชื่อทําเรียบร้อยแล้วก็ สอบบททดสอบนะครับเป็นคะแนนเก็บของนักเรียนนะครับนักเรียนก็ไม่ต้องทําลงสมุดแล้วนะครับนคาบที่7นี้นะครับนักเรียนทำตั้งแต่คาบที่1ถึงัที่6ลงสมุดส่วนคาบที่7ก็จะเป็นคะแนนเก็บบททดสอบของนักเรียนนะครับนักเรียนก็สามารถที่จะส่งนะครับทางรายชื่อของตัวเองแล้วก็บททดสอบส่งไายังครู ครับรูก็จะเก็บคะแนนให้กับนักเรียนทวนยครับักเรียนก็ต้องบอกต่อกับเพื่อนๆด้วยครับในการเรียนดัการเรียนภาษาหรบนะครับก็วันนี้สําหรับนักเรียนชั้นม .1 เนี่ยก็ไม่ได้มีบททบทวนแต่อยากจะให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะครับแม้ว่าจะไม่มีบททบทวนในวันนี้เพราะการทบทวนเป็นสิ่งสําคัญแต่จะบอกว่าเอะวันนี้ไม่มีบททบทวนนะครับเพราะว่าก็จะมีประโยชน์ให้กับนักเรียน ซึ่งนักเรียนก็ต้องไปแต่งประโยคเหล่านี้ฝึกในการใช้การพูดของเรานะครับเพื่อให้เกิดความคล่องแคล่วในการใช้ภาษาอาหรับนะครับในการใช้ภาษาอังกัษเรียนมาดูประโยคครับประโยคมีไม่มากก็คือไอหนัลฮากีบะเรียนดูครับงั้นออกเสียงจากช้าๆไปก่อนไอหนัลฮากีบะซึ่งคำว่าไอนะก็แปลว่าที่ไหน Hakiba ก,ก็แปลว่ากระเป๋าก็คือกระเป๋าอยู่ที่ไหน,นเราอาจจะเปลี่ยนคำอื่นอ n a นนมิลซาม ама, ดินสออยู่ที่ไหนน,นะหรืออ n a นนมิสตไม่บรรทัดอยู่ที่ไหนอายแนมิม ا, ยังลบอยู่ที่ไหน,นเราสามารถจะเปลี่ยนคำศัพท์เหล่านี้ได้นะครับเติมแทนคำว่าฮาก i บะนะครับ ครูให้คำศัพท์กับนักเรียนไปมากมายนะครับนักเรียนก็เอามาเติมได้ไม่จําเป็นว่าจะต้องเป็นไอนนลฮกกีบ้าคาไหนที่สามารถที่จะถามที่ของเขาได้เช่นไอนลักกอลับปากกาอยู่ที่ไหนนะครับเราก็เติมเหล่านี้ได้นะครับนักเรียนเป็นนักเรียนชั้นมอนหนึ่งแล้วก็ต้องพยายามฝึกนะครับอาจจะฝึกจากคําที่ครูให้ก่อนเมื่อเกิดความคล่อง หรือความเคยชินแล้วนักเรียนก็เปลี่ยนคำศัพท์เหล่านี้นะครับมาดูกันต่อว่าไอ้น ah, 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 ah ัลฮากีบะไอนัลฮากีบะไอนัลฮากีบะไอนัลฮากีบะกระเป๋าอยู่ที่ไหนเมื่อเราถามอย่างนี้แล้วปุ๊บเราก็จะได้คำตอบนะครับซึ่งนี่เป็นคำตอบแบบตัวอย่างเราสามารถจะตอบอย่างอื่นนะครับซึ่งจะชี้ถึงว่าทิศต่างๆนะครับข้างบนข้างล่าง นะข้างข้างข้างหลังอะไรอย่างเนี้ยนะครับเราก็ตอบเลยว่าอัลฮักีบะตัดเตลกุรซีอัลฮักีบะตัดเตลกุรซีอัลฮักีบะตัดเตลกุรซีกระเป๋านั้นอยู่ใต้เก้าอี้กระเป๋านั้นอยู่ใต้เก้าอี้กับอัลฮักีบะ ตาเตลกูร์ซีถ้าเปิดเป็นกอลัมนะอัลกอลัมตาเตลกูร์ซีปากกาอยู่ใต้เก้าอี้เพราะเราเปลี่ยนคำศัพท์จากคำว่าฮากกีบ้าที่แปลวปล่ากระเป๋าเราก็เปลี่ยนคำศัพท์อาจจะบอกว่าอ่ามิรซามะหรือกลัมรสสอซอสนะครับดินสอกดของเรานั้นตาเตลกูร์ซี อยู่ใต้เก้าอีซึ่งคําศัพท์เหล่านี้สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้แต่ครูจะสอนนักเรียนว่าไม่ว่าคําที่อยู่ข้างใต้ข้างบนข้างข้าง,าง,างอะไรเงี้ยมันมีสามารถจะเป็นสิ่งที่นักเรียนเอามาเติมได้เ,เราไปดูครับว่ามีคำศัพท์อะไรอ่าไอหน้าเรารู้แล้วคําว่าไอหนะ้าก็คือที่ไหนไอหน้านะที่ไหนไอหน้ากีตาร์นะหนังสืออยู่ที่ไหน ไอ้เนี่กุรอซ่ะสมุดอยู่ที่ไหนอ่าสมุดปกอ่อนไอ้เนีดัฟต์สมุดปกแข็งอยู่ที่ไหนอ่าไอ้เนี่กอลัมปากกาอยู่ที่ไหนเราก็สามารถจะตั้งคําถามได้คําถามเหล่าเนี้ยเราสามารถที่จะตั้งคําถามได้นะครับอ่าเช่นคําว่าคอลฟ่าเมื่อกี้คําว่าตาตาอยู่ข้างข้างไรข้างใต้เราก็อาจจะใช้คำว่กคอลฟ่าแทน เขาถามว่าไอ้ในฮักกีบะกระเป๋าอยู่ที่ไหนเราตอบว่าอัลฮักกีบะคอลฟัลกุรซีแทนที่บอกว่าตาตะลกคุรซีตามตัวอย่างนะครับที่เราได้ให้กันเอาไว้อ่าดูในตัวอย่างไหนตัวอันเก่าเห็นไหมดูครับตาตะลกคุรซีเราก็เปลี่ยนอัลฮักกีบะคอลฟัลกุรซี อ่าเปลี่ยนเป็นคอลฟะคอลฟะกุรซีกระเป๋าอยู่หลังอยู่ด้านหลังเก้าอี้เปลี่ยนได้หมดแล้วครับหรืออันอื่นไอันดัฟตาร์ดัฟตาร์อยู่ที่ไหนอัดดัฟตาร์ขลัลฟะกุรซีอยู่หลังเก้าอี้ ออยู nah, la, nah, sama, cat, nah, ่ด้านหลังเก้าอ ah ี้มันก็เป็นสิ่งที่เราสามารถจะดัดแปลงได้หรือว่าอยู่ข้างๆก็ตามอันอันอัลฮะคีบะอัลฮะกีบะตัวอัลฮะกีบะบิจานี่บนคั่วซีจากคำว่าตั้ัลตาคั่ซีเราก็เปลี่ยนบิจานี่บนคั่วซี่กระเป๋าอยู่ข้างเก้าอี้ เป็นคำศัพท์ที่วันนี้เราจะสอนเป็นคำนามที่เจอกับคำนามนะครับน่าจะเป็นคำบุพบุตรอ่าก็ต้องไปเช็คด,ดูแหละคือคำที่มาชี้ให้กับเรานะครับบิจานิบิอ่าเช่นบอกไอ่านในกิตาสืหรือไอ่านในดัฟต์ดาบตดาบต์บิจานิบิพูร์ษีบิจานิบิพูร์ษีนะ บ i j a า i b บิลกูรก็คือสมุดโปกแก็มนั้นอยู่ข้างเก้าอี้เราอาจจะไม่ใช้คําว่าเก้าอี้ก็ได้เราอาจจะใช้คําอื่นเช่นตอวิละ่ะโตโตเรียนบีจาในบิลปอวิละอยู่ข้างๆ้างโตเรียนก็ได้ทั้งสิน้นเราก็เติมคําศัพท์เหล่านั้นลงอยู่ที่เราจะดัดแปลงนะครับหรืออมามอมอาม อันนั้นลักขีบาลักีบาอา mamal kursi ลักขีบาอา mamal กระเป๋าอยู่ข้างหน้าเก้าอี้อยู่ด้านหน้าของเก้าอี้เราก็สามารถจะเติมคำเหล่านี้ไปได้เลียดคำนะครับหรืออย่างที่ครูบอกต้าตา Yudantai. nah al-hakibah adalah kursi, ktpau Kep diudai kue, Allah diudai al-hakibah Allah kursi, ayat al-hakibah ktpau di al-hakibah Allah kursi diudai kue. Hmm. หรือเราจะบอกอยู่ในเก้าอี้อยู่ณที่เก้าอี้นั้นเราก็บอกว่าอัลฮักีบะฟิลกุสีก็ใช้ได้นะครับอยู่ที่เก้าอี้นั้นอัลฮัก,กีบะกีบะฟิลกุสีฮักีบะฟิลกุสีออยู่ที่เก้าอี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถจะเติมและไม่จําเป็นต้องฮักกีบะอย่างเดียวคําอื่นเราก็เปลี่ยนไปกําก็ได้ หรือไม่จําเป็นจะต้องเป็นกูดซีอย่างเดียวเก้าอี้อย่างเดียวเราก็อาจจะเป็นตอวิล่าเป็นโต๊ะเรียนนะหรือเป็นคําอื่นก็แล้วแต่ที่มันเข้ากันวันนี้เราก็ได้เรียนคําสําคัญสําคัญครับนะไม่ว่าจะเป็นคําว่าฮากีบ้าที่แปลว่ากระเป๋ากูรซีที่แปลว่าเก้าอี้เราก็สามารถจะเติมได้ไอนัลกูรซีเราถามนี็ได้ไอเลกุรซีเก้าอี know, ้อยู่ไหนอ่า คอนฟอร์มซอฟอยู่ข้างหลังห้องเรียนอย่างเงี้ยเราก็ตอบได้เนี่ยหรือไอ้ลุงกูรือสิเขาอี้อยู่ไหนบิจานีบิฮูจาริติต์อมอยู่ข้างๆห้องอาหารเราก็ใส่ได้ฮูจาริติต์อมก็คือห้องอาหารเราก็บอกโอ้หรืออมามัอมอามัมมาซอฟ ไอ้ลูกุลส์ไอ้ลักฮักีบะอามามั่นซอฟหรืออามามันบอสต์อยู่ข้างหน้าห้องเรียนนี่ก็เป็นคำที่เราจะต้องรู้คำศัพท์คำว่าไอหน้าที่ไหนคำว่าคัลฟะด้านหลังคำว่าบิญาณิบิด้านข้างอามามัด้านหน้าด้านตัดาตาอลาด้านบนหรือฟี ในที่หรือณที่นั้นครับก็เป็นคำที่เราจะต้องฝึกฝนกับสิ่งสำคัญของนักเรียนก็คือการทบทวนบทนเรียนอย่าลืมว่าคำพูดเหล่านี้เราต้องพยายามฝึกไอหนัลฮ ah ากีบะจัดช้าไปหาเร็วไอหนัลฮากีบะฮากีบะเตะเตลกูรุสีพอเราเร็วได้เราก็เร็วไอหนัลฮากีบะฮากีบะเตะเตลกูรุี เราก็พยายามฝึกทบทวนบทเรียนเลหล่านี้พยายามฝึกไปฝึกมานักเรียนก็จะได้ทักษะในการพูดภาษาอังกฤษนะครับเบื้องต้นนะครับงั้นครูพยายามจะเน้นให้นักเรียนทบทวนฝึกใช้คําพูดออกเสียงออกคําพูดเหล่านั้นนะถ้านักเรียนไม่ออกเสียงไม่ใช้คําพูดนักเรียนก็จะายากที่จะเข้าถึงในการพูดภาษาอังกับนะครับวันนี้ก่อนที่จะจากกันไปอย่าลืม กับนักเรียนนะครับในการที่นักเรียนจะเข้าไปแต่ละคาบนะครับไปเช็คชื่อแล้วก็ส่งมาทุกคาบนะครับเข้าทุกคาบนะครับไม่ว่านักเรียนจะเรียนผ่านการเรียนในคาบเรียนเรียนผ่านซูมนะครับเรียนผ่านออนไลน์หรือนักเรียนจะผ่าน youtube นักเรียนก็ทิ้และนักเรียนก็ส่งทุกๆคาบนะครับมี6คาบก็ส่งทั้ง6คาบนะครับแต่คาบที่7ก็จะมีบททดสอบให้กับนักเรียนนะครับเป็นคะแนนเก็บของนักเรียน กับแล้วก็ส่งมาให้ครูวันนี้คงฝากเอาไว้เท่านี้พบกันใหม่อีกแล้ววก็ในข้าบเรียนต่อไปครับวันดีครับผม